วันนี้วันที่ ห้า แล้วนะคะ ที่เราอยู่กับหนุ่มๆ Playground สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีค่ะ
บ
โอ้นี่มาถึงอัลบั้มชุดล่าสุดเลยอพอลโลศูนย์จุดสี่
ครับผมครับ ครับ
ถามถึงที่มาก่อนทำไมใครเป็นคนตั้งชื่อนี้เนี่ย
ผมเองครับ
คุณอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ยังไงคะคุณติ๊ก
อพอลโล ศูนย์จุดสี่ ก็คือ คืออัลบั้มนี้เราพูดถึงเรื่องความฝันครับผมใช้วันที่นีลอาร์มสตรองไปเหยียบดวงจันทร์เนี่ยเป็นกิมมิคใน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 อัลบั้มนี้ครับ
ค่ะ เขาไปเหยียบดวงจันทร์วันที่เท่าไหร่
ผมจำวันไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันนานมากเลยนะครับ
เออเหมือนคุ้น
แต่เป็นอพอลโล สิบเอ็ด ครับใช่ป่ะ
ใช่เป็น
ๆใช่ใช่
เป็นยาน
ยานอพอลโลสิบเอ็ด
ใช่อพอลโลสิบเอ็ด
ก็คือผมรู้สึกว่าเอ่อเหมือนแบบมนุษย์เนี่ยวันที่เหยียบดวงจันทร์เนี่ยคือเราทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ผมรู้ว่าวันนั้นเป็นวันที่สร้างแรงบันดาลใจให้หลาย
อืม
ๆ คน
อืม
ผมเลยตั้งชื่อนี้ว่าอพอลโลฮะส่วนศูนย์จุดสี่
อืม
นี่มาจากการที่ผมรู้สึกว่าความฝันแต่ละอย่างเนี่ยมันน่าจะเริ่มมาจากสิ่งเล็ก ๆ เหมือนอย่างยานอพอลโลเนี่ยจริง ๆ อาจจะเริ่มจากการที่คนหนึ่งคนพับจรวดกระดาษและปาเล่น ๆ จนแบบว่าเอ้ยอยากใช่ฮะอยากเป็นเครื่อง
กลายเป็นแบบสร้างขึ้นมาโมเดล
แบบร่างขึ้นมา
บินจนอยากเป็นเครื่องบินเสร็จอยากไปนอกโลกละก็เลยเป็นยานอวกาศขึ้นมาประมาณนั้นครับ
อืม อืมหรือว่า ศูนย์จุดสี่ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ คนจะเป็นสี่
เป็น
เป็นอัลบั้ม
ไม่ใช่ครับ
เป็น
สี่
อัลบั้มเต็ม
เป็นชุดที่สี่ด้วยครับ แล้วก็มีสมาชิกสี่คนนะครับ
เป็นชุดที่สี่
ใช่
อ๋อ โอเค ก็เลยเป็นอพอลโลศูนย์จุดสี่
<laughs> เลขเด็ดครับใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแนวเพลงเหมือนเหมือนเดิมไหม หรือว่ามีเปลี่ยนขึ้นหนักขึ้น
อัลบั้มนี้เรารู้สึกว่ามีมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะฮะก็คือบางเพลงก็จะหนักขึ้น
อืม
บางเพลงก็จะมีเขาเรียกว่ารายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นด้วย มีสีสันแปลกๆใหม่ๆที่เข้ามาเสริม
อืม แต่ทีเดียวทำอัลบั้มเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีมีปล่อยออกไปก่อนไหม
มีปล่อยในอัลบั้มนี้ครับมันจะมีสิบเพลงใหม่ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีสี่เพลงที่เป็นซิงเกิลเมื่อสองปีที่แล้วครับที่ปล่อยแล้วยังไม่ได้รวมเป็นอัลบั้ม
อ
มารวมอยู่ในนี้ด้วยครับก็เลยเป็นสิบสี่เพลงเลยครับ
ื ม ค่ะ แต่เพลงที่ปล่อยไปทามตามรายการวิทยุก่อนคือเพลง
ครับผม เอ่อเพลงเพลงแรกชื่อเพลงว่าแด่ความฝันของมวลมนุษยชาตินะครับแล้วก็เพลงที่สองชื่อเพลงขาดใช่ครับ
อ่าที่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วแล้วเขียนเองหมดเลย
ใช่ครับก็มีเขียนเองแล้วก็มีอัลบั้มนี้มีคนมาช่วยเขียนแล้วด้วยครับเป็นการทำงานแบบใหม่ครับที่พวกเราเริ่มลองกันนะครับนะครับ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วยังทำหน้าที่แต่ละคนทำหน้าที่เหมือนเดิมไหม หรือว่ามีคนคนอื่นมาร้องเพิ่มขึ้นไหม
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีครับยังคือเรายัง
ไม่มี ติ๊กร้องคนเดียวก่อน
ใช่ครับ
ใช่ครับเรายังทำงานเหมือนเดิมอะครับแบบว่าทำงานก็ขลุกกันหมด
ไม่ลองให้เขาร้องอ่ะเดี๋ยวเสียงเขาเนี่ยเก้งอ่ะเก้งร้องเพลงเปล่า
กำลังอยากอยากลองมากเลยครับผมอยากให้เก้งลอง
เคยร้องแล้ว <laughs> feedback ไม่ค่อยดีอะมันมา
<laughs>
เราเคยทำอัลบั้มแบบขายเล่นๆ
เป็นแบบ มาเป็นกระถางต้นไม้เป็นอะไรลอยมาเราก็งงอะไร
อ๋อขอให้ฉันได้ร้องเพลงเพลง
เพลงมา
เราเคยทำอัลบั้มขายเล่นๆกัน
อ๋อเออใช่ใช่เคยลอง
ที่งานแฟตครับ
ใช่เคย
เคยลอง side project แล้ว
เหรอ
เออแต่ละคนทำทำเพลงขึ้นมาคนละเพลงแล้วร้องกันเองครับอะไรอย่างเงี้ย
โปรเจกต์
แล้วก็ให้ติ๊กให้ติ๊กเป็นคนเคาะเนื้อคือแต่ละคนไปเขียนเนื้อเพลงแล้วก็ร้องเองเงี้ย
พี่เก้งก็จะมีเพลงของเขา ทำเล่นๆกัน
อ๋อนี่เป็นอัลบั้มพิเศษ
ให้ติ๊ก ให้ติ๊กเป็นเหมือนคนเป็นคนคอยดูว่าอันไหนผ่านอันไหนไม่ผ่าน
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงฮะ ขายได้ไหม
โอ้ย
ก็ได้ได้อยู่นะครับได้อยู่ครับ
ก็ยัง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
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 แล้วทำกี่แผ่น
ได้อยู่
อัน
ห้าสิบแผ่น
อันนี้ห้าสิบครับอันนี้มาทำห้าสิบครับ
ห้าสิบเหมือนกัน
ร้อยนะ
เอาร้อยหนึ่ง
ร้อยร้อยร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยร้อย
ร้อย
ร้อย
หนึ่ง
เอาร้อยเหรอร้อยเหรอ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ได้ได้กำไรได้กำไร
ได้ได้ได้
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อันนี้ได้
ได้กำไรร้อยสองร้อย
แล้วในอพอลโล ศูนย์จุดสี่ มีอะไรที่มันพิเศษมาก ๆ ที่เรารู้สึกว่ามันพิเศษจริง
ของผมอะครับของผมอัลบั้มนี้อย่างแรกที่มีที่บอกไว้ครับพี่ชัดบอดี้สแลมมา
อืม
ๆอ๋อกลองทุกเพลงเลยใช่ไหม
ช่วยตีกลองนะครับก็คือ เอ่อมีมีเพลงหนึ่งครับเพลงแด่ความฝันของมวลมนุษยชาติเนี่ยครับที่เรารู้สึกว่าเอ่อรู้สึกดีมากๆครับแล้วรู้สึกเอ่อตอนที่ผมฟังครั้งแรกเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผมเองด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อ โอเค อืม
ครับผม
ค่ะส่วนส่วนเพลงคนเพลงอื่นๆก็เป็นคนอื่นตีกันไป
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ก็อีกอย่างก็คือแบบอัลบั้มนี้เราได้เราได้ทำงานแบบแบบใหม่มากก็คือมีทุกคนมาช่วยอย่างเนื้อเพลงติ๊กก็ต้องมีแบบ
ค่ะ
อืมอืม
เหมือนทีมจากพี่ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยแบบไปนั่งคุยเป็นห้องประชุมใหญ่ๆแล้วก็เนื้อเพลงติ๊กก็ต้องถูกแก้ไขถูกอะไรมีคนนี้นำเสนอความคิดนี้แบบว่า
อ่าอาจจะมาขัดมาเกลามา
ใช่มี research มีอะไรที่แบบว่าเออนะครับคือความ
เป็น
อืม
แปลกใหม่ของอัลบั้มนี้
เหมือนการทำงานกับอัศวินโต๊ะกลมเลยครับก็คือแบบแต่ก่อนเราจะเหมือนอยู่ในห้องเล็กๆกันสี่คนตอนนี้เราแบบว่าเปิดห้องประชุมโอ้โหแล้วมีคนอีกแบบที่แบบคือเราฟังเพลงพี่พี่เขาแต่งกันมาตั้งแต่เด็กๆครับเต็มไปหมดเลยแล้วพี่เขาก็มาเหมือนแบบคล้ายๆมาช่วยแสดงความคิดเห็น
ค่ะ โต๊ะกลมเลย ก็อาจจะเพราะว่าตลาดมันอาจจะแบบว่าเหมือนกับตลาดเมืองไทยมันก็สั่นๆเหมือนกันนะเราก็ต้องทำอะไรที่มันโดนๆหน่อย
ในเพลงของเรา ใช่ใช่ครับ ไหนไหนไหนๆที่แบบจะทำทำเพลงออกไปเพลงหนึ่งสักทีเนี่ยฮะอัลบั้มหนึ่งฮะก็อยากให้มันดีที่สุดอะไรประมาณนั้นครับ
อืมค่ะ ค่ะ ตุนนะ
แล้วก็ได้มีพี่หังเข้ามาช่วยเป็นโปรดิวเซอร์ครับ ได้ได้มีโปรดิวเซอร์เพราะก่อนหน้านี้อัลบั้มที่สามเราเราเป็นโปรดิวเซอร์กันเอง
อืม
แล้วก็โอ้โหทะเลาะกัน ตบตีกัน
เหมือนทีมฟุตบอลที่มีมีผู้จัดการสี่คนนะครับคือมัน
เออตบตีกัน ค่ะ
ใช่
มันดูบางบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่
คนนู้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นอ่า
อ่า
ใช่ครับ
เราต้องหาคนที่เป็นแบบ
มันก็เลยแบบ
คนเดียวดีกว่าใช่ครับ
center คนหนึ่งก่อน
มันก็ปุ๊บปั๊บกันเละเทะกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็คืออัลบั้มที่สี่เราก็ทำเพลงกันมาเยอะมากกี่เพลงนะครับพี่ตุ้ย
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปด
สี่ คือ
นั่งนับนั่ง
สี่สิบแปดเพลงแล้วต้องคัดเหลือ
เรานั่งใช่
ใช่เหลือสิบเพลงใช่ครับเหลือ
สิบสิบไหมเออ
เรานั่งงมกันจนแบบโอ้ยยังไงดีมันเหมือนแบบพี่ห่างนี้เป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วย
สิบเพลงแล้ว ใช่
มาตบว่า
เออ
มาดู
เอ้ยเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้อืม
เออนี่ work นี่ work อันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่งั้นเราก็
ยังจมอยู่ในนั้นอยู่ครับ
วนกันอยู่อย่างนั้นนะครับ
เออ
ยังจมอยู่ในสี่สิบอาจจะเป็นหกสิบเพลงแล้วครับตอนนี้
เออบางทีมันทำอะไรเยอะๆ แต่ว่าแต่ว่าตุลกับตุ้ยนี่คือเล่นกีตาร์ในห้องอัดเอง
ใช่ครับก็อัดเองทำเออ
ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนเดิม
พี่เก้งก็อัดเองหมด
ใช่ครับ
เออเบสอะไรก็เองกันหมดอืม
เลย ใช่ครับ
ตุ้ยนึกถึงอะไรที่มันเป็นพิเศษบ้างคะในชุดนี้
พิเศษชุดนี้เราเรามีแอปพลิเคชันครับผม
อ่
อ๋
อ๋อนี่
า
แอปพลิเคชัน
ฝ่ายไอที
อัลบั้มนี้
อ
ใช่
จริงๆเลย
ใช่ครับ
ไอที
เนี่ย
ครับ
ไอทีไอทีครับ
สายไอทีครับกระทรวง
เรา
รัฐมนตรี
ไอที
มีแอปพลิเคชันที่เล่นใน
กับไอที
Facebook ได้ครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอไลค์เพลย์กราวด์ ดอท คอม ครับ
อะไรอะไรนะ
ดับเบิลยู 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 ดอทไอไลค์เพลย์กราวด์
I like playground dot com โอเค
ดอทคอมครับ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook เลยก็ได้ครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอไลค์เพลย์กราวด์ ครับ
อืม
อืม
มันก็จะมีลิงก์ที่แบบว่าเป็นแอปพลิเคชันครับ เป็นเกมแบบ
แอปพลิเคชันนี่เป็นไงบ้างครับพี่ดุ้ย
จรวดเป็นเกมจรวดครับ เป็นเกมปากระดาษ
อ๋ออ๋อเหมือน
อ่า
ส่งความคิดถึง
เหมือนชื่ออัลบั้มเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเป็นชื่อว่าเกมอพอลโล
ส่งผ่านอพอลโลเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็พิมพ์คิดถึงนะเก้ง แล้วก็ส่งคลิกหาเก้ง แล้วก็เวลา
อ่า
ระยะทางไปก็เก็บนู่นเก็บนี่ไปฝากเก้งอะไรเงี้ย
เป็นเกม
อ่า
จนไปถึงใช่
ใช่ไหมฮะ
เป็นเกมแบบ
อ๋อใครคิดเนี่ย
อ่า ทีมงานครับ
ทีมงานเขียน
อ๋อเออก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะ
ใช่ครับ เป็นเล่นกันน่ารักน่ารักครับผม
น่ารักดีครับน่ารักดีครับ
อืมอืมสมกับคำ
เหมาะกับเหมาะกับหน้าพี่ตุ้ยน่า
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
รักเหมาะ
มีเก็บตบมือ ทุย
อะไรนะทุยเหรอ
ทุย
กระเด็นมาถึงที่เลยนะตุ้ยโอ้โหพอดีเลยไอ้อย่างนี้วันว่างสบายๆเราทำอะไรด้วยกันไหมเนี่ย
หัวเปลี่ยน
จริงๆเราก็เล่นเล่นกีฬาด้วยกันครับแล้วก็เราก็มีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยครับ
เล่นกีฬาด้วยกันคือฟุตบอลอย่างที่บอกเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ฟุตบอลใช่ครับ
นี่เตะบอลกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ครับมัน
อ่ะแล้วเป็นแฟนทีมเดียวกันไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่
คนละทีมไหม
ก็มีบ้างครับ
มีมีทีมเดียวกันบ้างต่างทีมกันบ้างครับ
ก็มีบ้าง ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็บางคนก็ชอบกุยบุรีบางคนก็ชอบท่าเรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ทหารบกทหารอากาศทหารอากาศ
พี่ตุ้ยถ่ายอากาศอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วเล่นตำแหน่งไหนฮะ
Air Force
อ๋อผัดกันครับ
ไม่แล้วไปเล่นกับใครไปเล่นกับ
เล่นกับเพื่อนๆกันครับมันเป็นฟุตซอลครับทีมละห้าคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อฟุตซอลเออ
ใช่คือ
มีกวนครับเรามี
ด้วย
อุ้ยฟุตซอลทีมไทยเราเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้
กวน
ใช่ใช่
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 เก่งครับ
เออเนาะอืมไปชิงเชิง
แต่ ด้วยศักยภาพของพวกเราแล้วเราไม่สามารถไปเล่นกับผู้ที่แข็งกล้าได้เพราะความ
<chuckles> แต่กับแต่เพื่อนๆสนุก
ใช่ครับ
แล้วไปเล่นที่ไหนฮะฟุตซอลเล่นที่ไหนฮะเป็น
กัน
indoor นี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ indoor ครับ
ใช่ indoor ครับก็เช่าเขาเล่นครับ
อืม อืมก็ดีเป็นการออกกำลังกาย
ครับผมครับ
ใช่ครับ
อืมอ่ะทีนี้มาถึงของสะสมโอ้โหอยู่ตรงหน้าดิฉันเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอาเอาเอาแผ่นเสียงก่อนของใครเนี่ยโอ้โห
อ่า
เป็นเพลงของผมครับ
Nat King Cole อะไรเป็นแผ่นโปรดคะแผ่นโปรดเลยเอามาเปล่าวันนี้
อ๋อก็ก็ อ่าเอามาครับอย่างอย่างอันเนี้ย
โอ้ Beatles
อ่าใช่ครับบีเทิลแผ่นนี้คือ
อื ม
ที่จริงมัน
นี่ชุดไหนอะ
อันนี้ชุดที่มีเพลง Hey Jude นะครับ
Hey Jude
คือเหมือนแบบเป็นแผ่นสมัยใหม่หน่อยที่เขาผลิตมาทีหลังอะไรเงี้ย
อืม
คือปกติบีเทิลเนี่ยจะเป็นแผ่นที่แพงมากแพงแบบเป็นพันสองพันอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญผมไปเจอเหมือนแบบในตลาดตลาดมืดแบบตาม
อืม
ตามต่างอำเภอเลยซึ่งแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากมี The Beatles อะไรเงี้ย
อืม
ถามเขาเท่าไหร่อ้าวราคาเท่านี้เองเหรอเขาก็บอกลดอีกนะครับอ้าวไม่ต้องลดแล้วครับผมเอาเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบเอากลับมาบ้านแล้วมันภูมิใจมันเพราะว่าเราชอบบีเทิล
อืม
บังเอิญไปเจอ
อยู่แล้วเนี่ย
แล้วมีมี Beatles กี่แผ่นฮะ
บีเทิลนี่จะมีอ่าอีกอีกสองแผ่นที่ไม่ได้เอามาครับเพราะว่าอันนั้นมันจะราคา
ค่ะ
สูงก็เลยแบบหยิบไม่ทันคือผมตอนเช้าตื่นมาแล้วก็หยิบแต่ที่ชอบแล้วก็จะมีแบบศิลปินไทยสมัยเด็กๆอะครับแบบ
อ๋อ อ๋อ เออ
พี่ตินาพี่บิลลี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ตินาพี่บิลลี่นะตอนนี้น้องๆป้าไม่ป้านะพี่นะไม่ป้าไม่ป้าไม่โดนพี่เออ
อ่า <laughs> พี่พี่ครับ คือแบบ ฟังทีไรมันก็ยังมีความสุขอะครับเพลงเก่าๆแล้วแบบ
เออ เนี่ย ยุคพี่เป็นดีเจใหม่ๆพี่ก็ต้องเนี่ยเล่นแผ่นอย่างนี้
อ
ใช่ไหมครับ
แหละใชื่
ใช่บางที่ผม
ม
มันมีความสุขนะ
บางที่ผมไปขอตอนนั้นไปทัวร์ตามสถานีวิทยุต่างจังหวัดอ่ะขอมาเลยอ่ะขอมาแล้วก็เอามาเช็ดเองอะไรเงี้
อืม อ๋อ
แล้วเวลาเปิดเพลงนี่มันจะวางเข็มยังไง
ย
เอามาอันนี้มันต้องวางอันนี้สามสิบห้าสามสิบสาม
ครับ
speed นะแผ่นใหญ่
อืม
ถ้าเกิดเป็นแผ่นตัดจะเป็นแบบ
แต่ส่วนใหญ่แผ่นตัดเขาจะเป็นเพลงๆไปใช่ไหมฮะ
แผ่นตัดจะเป็นสี่สิบห้า speed ใช่มันจะมี speed ต่างกัน
อืม
อืมอืม แล้วส่วนใหญ่จะสะสมเพลงไทยหรือหรือหรือสากลนะ
อ่าส่วนใหญ่สากลครับแต่เพลงไทยจะสะสมแต่แบบอะไรที่ฟังแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆมะมะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สากล อืมนี่คิดถึงจัง
อ่า
อ่ะแล้วของติ๊กล่ะคะสะสมอะไร
ผมผมอะครับผมตอนเด็กๆผมชอบดูมวยปั้มครับแล้วก็เลยแบบว่าแล้วก็คือตอนโตๆผมชอบดูหนังซึ่งของของของสะสมอันนี้มันมันรวมสองอย่างไว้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 ได้ไว้ในอันเดียวกันครับก็คือ
นี่ นึกว่า อ๋อร็อกกี้ร็อกกี้
เป็น ร็อกเป็นหนังเรื่องร็อกกี้นะครับและซึ่งพี่นักมวยปั้มคนนี้ชื่อพี่ฮองโฮแกนนะครับคือถ้าใครดูมวยปั้มก็น่าจะรู้จักในยุคประมาณยุคเก้าสิบนะครับ
อืม อืม
ก็คือจะต้องเป็นคนที่ดังมากในตอนนั้นก็คือที่บ้านผมก็จะสะสมกันทั้งผมทั้งพี่ชายฮะสะสมกันเยอะมากครับ
อืม ก็จะสะสมเนี่ยนะ
ใช่ครับก็จะโดนจะโดนคนในบ้านด่าครับเพราะว่า
แบ่งกันไว้ แพงเหมือนกันเนาะ
เสียเสียเงินกับมันเยอะมาก
ใช่
ก็แพงนะ
แพง
แพงครับแพงครับแพงครับ
แพงนะ แล้วจะไปหากันที่ไหนฮะแหล่งเขามีแหล่งเหรอ
เอ่อก็มีแหล่งด้วยครับอย่างตัวนี้ผมซื้อใน eBay
อ๋อสั่งเอา
ใช่ครับเพราะว่าในเมืองไทยนี้ก็จะมีมีเฉพาะเป็นบางรุ่นรุ่นใหม่ๆที่จะมีแล้วแบบบางตัวไม่มี
อืมอืมเห็นเดี๋ยวนี้เขาก็มีไปเปิดลงเปิดร้านกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับมีเหมือนกันครับเพราะว่าจะมีมีเขาเรามีมีกวนอยู่เหมือนกันกวนที่เล่นของเล่นอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม มีกวนใช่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 อืม ตุลล่ะคะ
อืมครับ ผมก็เล่นกีตาร์ก็สะสม pick ครับ
โอ้
แต่ pick ก็บางอันก็ซื้อมาแต่บางอันก็ไปแลกกับเขามา
โหไม่รู้พี่จะเอามาให้ตอนพี่ไปดูมารูนไฟว์อะเขาโยน
ของผม
pick มาพี่วิ่งแล้ว
โอ
โอ้
้ย
นั่นนะครับบางที pick pick บางอันก็ไปแลกกับพี่ที่ศิลปินที่ผมชื่นชอบ
อ๋อแลกของใครมาบ้างคะ
ใครมีใครบ้างฮะ
มีของพี่สุกี้ของพี่เอ่อเมทีโมเดิร์นด็อก
อ๋อ
นี่วิธี
มีของ
อ๋ออ๋อ
อันไหน
พี่ป๊อป
นี่
นี่นี่ของพี่เมที
ผมก็ได้สีดำมา
อืม
ไอ้นั่นของพี่ตุ้ย Playground ก็แลกมา
ของพี่ป๊อป
โอ้ย
ตุ้ย Playground ก็
เดอะ
อันนี้
ดัง
ซัน
ของพี่ตุ้ยต้องเป็นอันนี้เพราะพี่ตุ้ยชอบเล่นกับผู้หญิง
คิตตี้
อี
ประมาณนั้นครับ
เออ
มีสามมิติด้วยอ่ะ
ไหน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 โชว์ไหนโชว์หน่อยสินี่
ย้ำทั้งอาทิตย์เลยเนี่ย
ไอ้สามมิติ
ชื่ออะไรคะ
พี่ที่สามมิติ
ด้วยฮะ
สามมิตินี่ของ
ครับ
โอ้โห
ใครคะ
ตี้ของใคร
อันนี้ผมซื้อ
คิตตี้ของใครอ่ะ
อันนี้ผมซื้อมาครับผมชอบ
โอ้ยตายแล้วคิตตี้
มันน่ารัก
น่ารัก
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 น่ารักจังเลย
เป็นผู้ชายน่ารัก
นี่เหมาะกับลูกพี่นะเนี่ย
เออ
เอ้ยให้ก็ได้ครับผมมีหลายอัน
ให้ก็ได้นะอ่ะน้องหนังเอาไปเลยลูกพี่เขาให้
ผมว่ามีสามมิติ
ลูกพี่ก็สะสมเหมือนกัน
อ๋อครับ
อ๋อ
ชอบเหมือนกันเออ
ใช่
โอ้น่ารัก
คือ
ไหนไหน
น่ารัก
พยายามแบบว่าแนะนำ
นี่ของใคร
อันนี้มีสามมิติเหมือน
ว่า
เออไป
กันนะ
คือ
ซื้อที่ไหนอะสามมิติอะ
เออก็ไม่แน่ใจครับหลายที่ก็มีนะ
ต้องขยับ
เออ
คือแนะนำว่าถ้าเป็นเป็นน้องๆที่เล่นกีตาร์แล้วชื่นชอบใครอ่ะเอา pick ของตัวเองไปแลกแล้วจะดูแบบ
แล้ว pick ของตัวเองคือยังไงเราต้องมี
น่ารักกว่า คือถ้าเขาเล่นกีตาร์อยู่แล้วน่าจะมี pick เออก็คือถ้าชื่นชอบศิลปินหรือชื่นชอบมือกีตาร์อย่างเงี้ยเอาไปแลกกันดีกว่าครับจะได้รู้ว่า
อ๋อ อ๋อ pick แล้ว pick ของเขาก็เป็นสมมติเราสมมติหนึ่งลูกพี่อย่างเงี้ยยังเด็กอยู่ pick เขาก็ pick ธรรมดา
อ่าเหมือนกันครับศิลปินก็ใช้
ก็เอา pick ธรรมดา
pick ธรรมดาเหมือนกันครับบางใช่
อ๋อเหรอ อืม
ผมว่ามันจะดูแบบมีค่าดีดีกว่าไปขอเขาแล้วก็แบบอ่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออ เออแล้วให้เขาเซ็นอะไรนิดๆหน่อยๆอ๋อแล้วมือกีตาร์คนโปรดของคุณเลยอะใครฮะ
เออพี่พี่เมธีน้อยจินดาเนี่ยครับ
ที่ชื่นชอบมาก อ๋อโมเดิร์นด็อก
ใช่ครับ
แล้วสากลมีไหม
สากลจอห์นเมเยอร์ครับ
โอ้จอห์นเมเยอร์
ใช่
จะมาเมืองไทยแล้วก็ไม่ได้มาสักที
ตอง ตอง
ใช่ครับ
ตองตอง
อืม
เขามีเสน่ห์มาก
เขามีเสน่ห์
เสียงนุ่มเลย
เขามีเสน่ห์มาก
ทำไมเสียมาก
คุณ
ด้วย
ครับ
คุณตุ้ย
จะปิ๊ก
ได้แลกมา
ของคุณอะไรเนี่ยกอง
อ๋อผม
เป็นเป็นเป็น
อยู่
กองขยะ
ด้วย สะสมสายสิญจน์นะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ใช่
นี่อันนี้เขานี่เป็นบัตรคอนเสิร์ต
เป็น ใช่ครับบัตรห้อยคอไว้
หลวงพ่อวัดปากน้ำ
บัตรห้อยคอบัตร
แท็กแท็ก
เข้าหลังงานอะไรอย่างเงี้ย
ห้อยคอแท็ก แท็กนั่นนะของแฟตเออ
ใช่เขาเรียกแท็กอ่าแบบมีหมดเลยครับ
ออแอเรีย
อื
ศิลปินต้องเป็น all area ใช่ไหม
ม
ใช่ครับ
เอาไปมาเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
อันนี้เฉพาะที่เราไปเล่นเองหรือว่าเราไปดูด้วย
ไปดูก็ด้วยครับบางทีเราเราไม่ได้ไปเล่นเราก็ไปขอเขาครับก็ได้มา
อ๋อเหรอคะ
บางทีเราไปเล่นเองแต่ไม่มีก็ต้องไปขอ
แต่ส่วนใหญ่นี้ส่วนใหญ่เล่นเองส่วนใหญ่เล่นเอง
น้องน้องน้องครับขอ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 งน้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
บางบางอันก็จะเป็นไม่เป็น artist อะไรอย่างเงี้ยจะเป็น staff เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
นี่อย่างยกอย่างนี้สตาร์
แล้วแล้วอันไหนที่แบบ แล้วคอนเสิร์ตไหนที่เรารู้สึกว่าเราไปไปแล้วเราภูมิใจที่สุดเลย
โอ้ยนี่เลยครับนี่เพิ่งเห็น
อะไรอ่ะเพิ่งเห็นเหรอเพิ่งได้มาเหรอ
อันนี้โอ
นานๆแล้วครับ
โอ้อัน
้
เป็นคอนเสิร์ต
นี้
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเราครับ
เหมือน กึ่งใหญ่ กึ่งใหญ่อ๋อใหญ่
ใหญ่แล้วแหละใหญ่
อะไรอ่ะ
แล้วเหรอ
น่าจะใหญ่ของเราเนี่ย
เขียนว่าอะไรอ่ะ
ที่สวนลุมไนท์บาซ่าครับที่เดอะเต็นท์ตอนนั้น
คือตอนนั้น ชุดที่สองครับเพลงมุมกำลังดัง
อ๋อเปิดสนาม
สนาม
เปิดสนาม
ใช่
เด็กเล่นครับ
เด็กเล่นเป็นคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มชุดสองครับ
อ๋อ
ใช่ครับตอนนั้น
เป็นคอนเสิร์ตของเราเลยใช่ไหม
อืม อ่าอ่า
เป็นช่วงที่มีการปฏิวัติพอดีครับจำได้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่คนน้อยด้วย
ส่วน
<laughs> น้อย
คนคนคนเขาไม่รู้ว่าตกลงออกมาดูคอนเสิร์ตได้ไหม
ตกลง เออเพราะว่าช่วงนั้นแบบมีปฏิวัติแล้วแบบ
เออ
ใช่
โอ้ยจัดถูกช่วงจริงๆเลย
อ๋อ แล้วแล้วเออมีไหมฮะที่ที่เราไม่ได้เล่นแต่ว่าเราไปดูแล้วเรารู้สึกภูมิใจมากเป็นคอนเสิร์ตใคร
อืม
อืมไม่จำไม่ได้ครับมันเยอะมากเลยครับนี่เป็นส่วนหนึ่งครับผม ก็เพิ่งได้ดู
นี่คอนเสิร์ตต่างประเทศดูไหมเนี่ย
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยได้ไปครับ
อ๋อดูแต่คอนเสิร์ตไทย
ส่วนใหญ่จะ
ใช่ส่วนใหญ่ที่ไปเล่นมากกว่าครับ
งานที่ไปเล่น
นี่มี
อืม
ที่จะเก็บมาได้
Translate นี่มี Translate อันเนี้ย
อ่านี่ไทเกอร์
เออนี่ก็เล่นคอนเสิร์ตเยอะมากเลยใช่ไหม
ครับผมครับ
ครับมีช่วงหนึ่งที่เยอะมากครับ
ก็จะเก็บสะสมเอาไว้เนาะมันเหมือนกับว่าเออภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเรา
ใช่ครับ
ได้มาคอนเสิร์ตนั้นคอนเสิร์ตนี้
ครับ มีน้องๆชอบมาขอหลังเวทีครับ
แล้วให้ไหมฮะ
ไม่ให้ไม่ให้ครับ
ไม่ได้
ใครใครที่ดูอยู่ก็
ขอขอขอพี่ตุลขอพี่เก้งขอพี่ติ๊กแล้วกัน
ใครที่ดูอยู่พี่ตุ้ยไม่ได้นะครับ
ใครอยู่ เออไม่ต้องขอ
ไม่ได้ครับไม่
รู้สึกคนอื่นให้
พี่ตุ้ย
ต้องขอ
หมดเลยจนไม่
ให้
ใช่
เหลือเลย
ให้
ใช่ครับ
ครับผมให้ผมให้
มีคนนี้เก็บหมด
ผมจะโบยเลยครับพี่ตุลแล้วกันเขาไม่ค่อยเก็บ
อ๋อ
อย่าขอตุ้ยนะครับตุ้ยดุนะครับ
เออ อ๋อ
ไม่ให้ครับ
แล้ว
แล้วจะมีคอนเสิร์ตไหม
ก็
คอนเสิร์ตนะครับใช่
ก็น่าจะแบบว่าคืออัลบั้มเนี้ยเราอยากจะเราจากจะเหมือนแบบว่าเจอคิดถึงแฟนเก่าใช่ไหมครับเราก็เหมือนแบบว่าพยายามทำทุกวิถีทางไม่ว่า
เออ
อ่าอย่างบางทีถ้าเกิดเรามีลู่ทางเรากำลังแบบมองหลายๆโครงการมากไม่ว่าจะเป็น
อืม
คอนเสิร์ตใหญ่ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีหรือว่าในอินเทอร์เน็ตที่เราเหมือนแบบว่า
ทีวี
จะเราจะนำแฟนเก่าเรากลับมาในขณะเดียวกันเราก็จะเผยแพร่แฟนใหม่
อืม นำแฟนเก่าเรากลับมาแล้วแฟนใหม่อ่ะ
ก็อยู่ด้วยกันได้นี่ครับ
เออแหม
ใช่ไหมครับ
แหมนั้นแฟนเก่านะแซวเล่น
คิดถึงแฟนเก่า
งานเข้าแล้ว
หมายถึงแฟน
คิดถึงแฟนเก่า
ครับ
แฟนเพลงหมายถึง
เฮ้ย
อ๋อ
แฟน
แฟนเพลง
แฟนเพลง
เพลง
แฟน
แฟนเพลง
งาน
เพลง
ครับ
เข้าแล้ว
โอเค
คือมันมีแฟนเพลงหลายๆคนที่แบบเขาชอบเราตั้งแต่สมัยเรียนจนแบบ
ครับ
อ่าโตมาด้วยกัน
ตอนนี้เขาทำงาน
ทำงานแล้ว
เขาก็ไปมีชีวิตที่เขาต้องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้เขากลับมาสนุกด้วยกันแล้วก็ในขณะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
เดียวกันเราก็อยากรู้จักแบบน้องๆใหม่ๆวัยรุ่นแล้วก็อยากให้ทั้งสองกลุ่มนี้มาเจอกันคือตอนนี้
อืม
อืม
พวกผมกำลังหาทุกวิถีทางที่แบบว่าเราจะได้เป็นก้อนเดียวกันอีกครั้ง
อืมเพราะลึกๆเราอยากมีคอนเสิร์ตเล็กๆคอนเสิร์ตหนึ่งครับที่
เออนะจะได้
ใช่
เออ
รวมเพื่อนๆทั้งหมดเลยใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นแฟนแบบแฟน Playground จริงๆเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ได้มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยไม่ได้เล่นเพลงอย่างเดียว
อืม อืมส่วนมิวสิกวิดีโอก็ถ่ายไปหลายเพลงแล้วใช่ไหมฮะ
ถ่ายถ่ายไปเยอะแล้วครับใช่ครับ
อืม แล้วเห็นว่าจะมีไปต่างประเทศไหมไปถ่าย
อ่าอาจจะเร็วๆนี้ครับแต่ยังยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ๋อห้ามบอกยังบอกไม่ได้
ใช่ครับใช่
อ๋อ
รู้ๆครับ
อ๋อเออจะฝากอะไรถึงแฟนๆไหมฮะ
ก็สำหรับเอ่อเพื่อนๆครับเรารู้สึกว่า เราห่างหายกันไปช่วงเวลาหนึ่งผมรู้สึกว่าคิดถึงคิดถึงใช่คิดถึงทุกคนนะครับแล้วเราคิดถึงบรรยากาศเดิมๆครับคิดถึงบรรยากาศความสนุกซึ่งมันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันเร็วๆนี้ครับยังไงก็เตรียมตัวพบกับพวกเราครับกับ
สามปีเหมือนกันเนาะ สามสี่ปี อ่า
Apollo ศูนย์จุดสี่ เนี่ยฮะทุกที่เลยครับ
อ่าครับ
อ่าเดี๋ยวจะยิง
ถ้าใครคิดถึงใครคิดถึงเข้าไปหาเราได้ที่ไหนครับพี่ตุ้ยครับ
Facebook ครับ facebook dot com slash i like playground ครับหรือว่า
ย้ำย้ำ
search ง่ายๆก็ Playground Band
ครับ
อ่าขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
เจอแน่นอนครับผม
ขึ้นมาเลยครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณ Playground มากๆเลยไหนใครทำอาหารเก่งนะต้องตุ้ยสิโอ้โหพี่
ขอบคุณมากครับ พี่ตุ้ยครับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ย
ตุ้ยไข่ตุ๋นครับ
มอบให้ตุ้ยเลยค่ะ
ตุ้ยใคร
ตุ้ยไข่ตุ๋น
ตุ้ยไข่ตุ๋นอู้
ตุ้ยไข่ตุ๋นนะตุ้ยมี
ตุ้ยตุ้ยคะอันนี้ตุ้ยอุ่นแค่สองสามนาทีเพื่อนๆทานได้เลยค่ะ
โอ้
อ๋อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
รวดเร็วทันใจและอร่อยด้วยเอาฝากให้ตุ้ย
ขอบคุณ
เก้งครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ